เฮ้ยพอมองกระจกแล้วเฮ้ยทำไมฉันดูดูโทรมกว่าเดิมวะแกฉันตื่นเช้าไปออกกำลังกายหนักมากนะเออนึกออกป่ะแต่ทำไมฉันดูโทรมอะไรอย่างเงี้ยต้องดูด้วยว่าลดยังไงให้ดูไม่โทรมเออ
One, two, three, funky.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขวัญนะคะ วันนี้ YouTube ของเราแน่นอนว่าเราผ่านกันมาจะเข้าเดือนที่สามของปีใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ตั้งเป้าหมายกับชีวิตไว้ว่าฉันจะออกกำลังกาย ถ้าเริ่มแล้วหรือว่าไปถึงขั้นตอนไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบเม้นคุยกับขวัญได้นะ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเป้าหมายที่ตั้งไว้อะไปถึงไหนกันบ้างแล้ว จะได้ทำคอนเทนต์แชร์แล้วก็รีวิวกันถูก เออ ซึ่งในวันนี้ค่ะ อี พี ที่ขวัญอยากจะมาพูดถึงกันเนี่ย น่าจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการแซมเข้าไปในช่วงที่หลายๆคนอาจจะกำลังลดน้ำหนักอยู่หรือว่าคุมอาหารอยู่แล้วแบบไปครึ่งทางแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพอมองกระจกแล้วเฮ้ยทำไมฉันดูดูโทรมกว่าเดิมวะหรือบางคนไปเจอคนทักมาเฮ้ยทำอะไรมาผอมลงปะเนี่ยแต่แบบ เราคิดในใจว่าผอมผอมแต่มันดูดูแห้งไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือมันจะมีการลดน้ำหนักประเภทหนึ่งค่ะที่เขาเรียกว่ามันมันก็ไม่เชิงว่าไม่ถูกวิธีแต่บางทีมันก็ต้องดูด้วยว่าลดยังไงให้ดูไม่โทรมเออเพราะขวัญนะเป็นคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ไปแบบสุดทางมาก <coughs> ไปยังถึงขนาดว่าเอ่อลดน้ำหนักแบบกินน้อยคือเราเราไม่เข้าใจไงถ้าใครย้อนดูก็จะเห็นว่าขวัญไม่เข้าใจร่างกายตัวเองไม่เข้าใจหรอกว่ากลไกเป็นยังไงก็คือก็ออกกำลังกายกินตามกินคุมอาหารคุมปริมาณคุมอะไรซึ่งผลสุดท้ายที่มันได้อะมันแห้งแล้วมันดูแบบกระดูกอะทุกคนนึกออกปะมันติดกระดูกจนเกินไปผิวพรรณมันก็ไม่เปล่งใสมันดูเหมือนคนไม่สบายซะมากกว่าทั้งๆที่แบบแกฉันตื่นเช้าไปออกกำลังกายหนักมากนะเออนึกออกป่ะแต่ทำไมฉันดูโทรมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วคือก็เลยอยากจะเอา อี พี เนี้ยมาแซมตรงกลางก่อนว่าเผื่อบางคนที่กำลังไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยผิวพรรณมันดูไม่มีสดชื่นเลยดูข้างในมันแบบ เอ้ยฉันทำไมมันไม่ได้เป้าหมายที่ฉันตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือเราต้องมาดูว่าลดน้ำหนักยังไงไม่ให้โทรมเนาะ อี พี นี้ขวัญก็จะมาจัดเต็มเลยค่ะในการพูดให้ข้อมูลแล้วกันว่าลดน้ำหนักยังไงดีไม่ให้โทรมเออวันนี้นะคะขวัญก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนเท้าความกลับไปก่อนว่าการที่ลดน้ำหนักแล้วมันดูโทรมเนี่ยมันเกิดจากอะไรเนาะอ่ะก็กดไลค์กด subscribe แล้วเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่งสิ่งที่ทำให้การลดน้ำหนักแล้วมันดูโทรมดูแบบ ไม่สดชื่นอ่ะมันมาจากการที่เราอ่ะกินอาหารผิดวิธีแล้วก็ออกกำลังกายอย่างหักโหมค่ะอย่างก่อนหน้านี้ตัวขวัญเองเป็นคนที่ออกกำลังกายทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วก็กินอาหารแบบคุมปริมาณสุดๆคุมคุณภาพอาหารสุดๆแต่ผลที่ได้คือ <coughs> มันมันผอมทุกคนแต่มันผอมไม่มีไม่มีความสุขไม่มีชีวิตชีวาสุขภาพจิตเราก็ไม่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราก็จะไม่กินอาหารเสริมใดๆเพราะเราคิดว่ามันมีน้ำตาลมัน ไม่ปลอดภัยมันอาจจะไม่ดีต่อไขมันในร่างกายเราอะไรอย่างนี้เนี่ยหรอปะก็เลยเลือกที่จะไม่กินอะไรแล้วกินอาหารจากธรรมชาติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เออหลังจากนั้นแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีก็เลยถอยกลับมาโอเคมา balance ใหม่กินโปรตีนกินผักกิน carb กินอะไรกินอะไรสักพักหนึ่งตัวบวมค่ะทุกคนค่ะแต่มีไขมันเออมีกล้ามเนื้อนะแต่ว่ามีไขมันไปปกคลุมนึกออกปะไขมันดีนั่นแหละแต่มันทำให้ตัวเราหนาฉะนั้นแล้วก็คือกลับมาคุยกับตัวเองว่าเราเป็นไรวะเรามาหา balance ใหม่การลดน้ำหนักต้องมี balance ค่ะทุกคนค่ะ balance ในที่นี้ก็คือเราจะต้องมีวิตามินให้ครบไม่ว่าจะเป็นผักใบเขียว carb หรือว่าอาหารเสริมต่างๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วเวลาที่เราออกกำลังกายไปเนี่ยเราสูญเสียทั้งเหงื่อสูญเสียคือมันก็ดีนะการเสียเหงื่อดีแต่บางทีเราก็จะสูญเสียวิตามินบางอย่างที่ใช้ในดูแลกระบวนการองค์รวมของความเป็นหญิงของเราทุกคนนึกออกปะเออเพราะผู้หญิงบางคนนะคะลดน้ำหนักผิดวิธี พอลดผิดวิธีปุ๊บประจำเดือนขาดสิวมาผิวพรรณไม่ผ่องใสทุกคนดูผิวขวัญตอนนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือผิวตัวคือมันสดชื่นมากๆคือขวัญดูแลตัวเองทั้งจากภายในและภายนอกภายนอกขวัญก็ทาครีมซึ่งทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าขวัญก็ทาครีมอยู่เป็นประจำแล้วก็แนะนำทุกคนอยู่แบบทุก อี พี อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือทาครีมจากด้านนอกส่วนด้านในเองเนี่ยขวัญก็มีเทคนิคของตัวเองเหมือนกันก็คือขวัญจะทาน collagen ค่ะซึ่ง collagen พอเราพูดถึง collagen แน่นอนว่าในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยมีเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันแบรนด์นึกออกปะซึ่งแต่ละแบรนด์ก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันไปนำเอ่อเอ่อไข collagen มาจากปลาตัวนั้น collagen มาจากปลาตัวนี้ถูกต้องไหมแล้วหนึ่งสิ่งเลยที่คนลดน้ำหนักหรือว่าดูแลสุขภาพอย่างเราเราเนี่ยต้องดูไม่ใช่ว่าอุ้ยเจ้าเนี้ยเจ้าของเขาสวยมากเลยผิวพรรณเขาดีมากเลยแต่เอาของเขามาดูหลังซองน้ำตาลล่อไปเก้ากรัมอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะมันไม่ได้วันนี้นะคะขวัญก็เลยมี collagen ตัวที่จริงๆเริ่มกินมา เกือบเดือนแล้วเออตั้งแต่แบบช่วงแต่งงานเสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็กินตัวนี้มานะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีขึ้นจริงๆนะเราแบบช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินตัวอื่นเลยแล้วก็วิตามินก็ลดน้อยลงเพราะด้วยแบบอยากจะ set zero ใหม่อะเนาะแล้วมาเจอตัวนี้ค่ะทุกคน Yoo Yoo collagen นี่เป็น collagen ที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้นะคะไขมันเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลไม่มีแป้งไม่มีบางตัวเนี่ย collagen บางตัวมี carb นะคะ collagen บางตัวมีน้ำตาลนะคะมีน้ำตาลไม่ว่าแต่บางทีมีน้ำตาลที่มันไม่ใช่หญ้าหวานอะกินแล้วมันก็ไม่ใช่แบบว่า กินแล้วมันมีผลต่อไขมันในร่างกายของเรา มีผลต่อหน้าท้องล่างของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้คือน้องมาแบบ collagen เพียวๆเลยค่ะซึ่งเอาจริงก่อนที่ขวัญจะกินอะไรก็แล้วแต่ขวัญจะศึกษาแล้วก็อ่านก่อนว่าเขาอะมีอะไรยังไงบ้างตัวนี้นะคะขวัญได้ความมาว่าเขาเป็น collagen ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมากถึงสี่สายพันธุ์เลยมีถึงสี่สายพันธุ์สี่ชนิดที่ต้องบอกเลยว่าประเทศไทยส่วนใหญ่อะก็จะมีประมาณหนึ่ง สามอะไรประมาณนี้แต่อันนี้คือกระโดดมามีสี่สายพันธุ์แล้วรสชาติคือ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่เหม็นคาวเลยไม่มีกลิ่นของ collagen เลยคือปกติอ่ะมันจะมีบางแบรนด์แหละที่เขาก็ไม่ใส่กลิ่นไม่ใส่สีไม่ใส่อะไรเลยแต่ก็จะพอชงแล้วมันเหม็นมันเหม็นคาวอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือเดี๋ยวขวัญชงให้ดู คือมันไม่เหม็นคาวเลยทุกคนค่ะมันใสมากๆแล้วมันก็แบบสามารถละลายได้ในน้ำเปล่าอ่ะในน้ำเปล่าแบบธรรมดาทั่วไปอ่ะเออคือเวลาขวัญกินอ่ะขวัญก็จะไปเอ่อออกกำลังกายใช่ไหมพอออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยก็จะกินตัวเนี้ยหลังอาหารเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันจะได้ดูดซึมได้อะไรประมาณนี้อันนี้คือแล้วแต่นะส่วนตัวบางคนก็กินก่อนมื้ออาหารแต่ขวัญน่าจะกินหลังอาหารมื้อเช้า collagen ขวัญจะกินหลังอาหารมื้อเช้าตลอดนะคะขวัญก็จะเอาอย่างเงี้ยหนึ่งสกู๊ปนะคะต่อการกินหนึ่งครั้งก็ใส่ไปน้ำแบบนี้คือจริงๆอ่ะเรื่องผิวอะทุกคนต้องระวังทุกคนไม่ใช่ว่าจะมองข้ามไปนี่นี่นี่อ่ะคนคนให้เขาแบบละลายนะคะคนจนใสเลยนะ คือไม่มีกลิ่นไม่มีสีไม่เหม็นคาวแล้วก็ทานง่ายมันจะเหมือนแบบน้ำเปล่าที่เรากดมาค่ะทุกคนค่ะเนี่ยคนไปเรื่อยๆน้องจะใสขึ้น ละลายง่ายมากเนี่ยละลายหมดแล้วอะ เออแล้วก็กินแบบธรรมดาได้เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออเปรี้ยวหวานหรือว่าอะไรยังไงนะคะก็คือเป็นแบบรสชาติน้ำเปล่าปกติเลยซึ่งตัวนี้นะคะเขาไม่ใช่บำรุงเพียงแค่ ผิวอย่างเดียวคือถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่เอาผิวมานั่งพูดให้ดูทุกคนนึกออกปะมันต้องดีจากภายในไงนี่ออกกำลังกายนะออกกำลังกายแต่ไม่โทรมก็คือเนี่ยแหละค่ะดูแลตัวเองด้วยลักษณะนี้คือไม่ได้บอกว่าต้องไปกิน collagen แล้วผิวจะดีขึ้นแต่ว่ามันคือสิ่งหนึ่งที่ช่วยดูแลองค์รวมของผู้หญิงด้านใน collagen มันคือแบบเหมือนจุดด้านในของผู้หญิงอะนึกออกปะที่แบบร่างกายมันขาดไม่ได้คือขวัญก็จะกินแบบอย่างเงี้ยเนี่ยคือมันเหมือนเรากินน้ำเปล่ายิ่งผสมกับน้ำเย็นคือ ง่ายมากไม่มีกลิ่นเลยทุกคนค่ะ มันเหมือนเรากินน้ำเปล่าธรรมดาทั่วไปจริงๆแต่ดูแลทั้งผิวทั้งเล็บทั้งข้อต่อทั้งผมต่างๆของเราคือส่วนตัวขวัญอะให้แม่กินด้วยเพราะว่าแม่ก็แบบเริ่มมีอายุแล้วใช่ปะก็จะมีในเรื่องของเอ่อกระดูกต่างๆนานาขวัญก็ให้เขากินทั้งโปรตีนแล้วก็ collagen เสริมกันไปควบคู่นึกออกไหมเพราะมันเป็นสิ่งที่ร่างกายของเราต้องการคือขวัญจะย้ำทุกคลิปว่าการออกกำลังกายเนี่ยโปรตีนเป็นสิ่งที่สำคัญต่อร่างกายและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญต่อร่างกายผู้หญิงอย่างเราก็คือการมี collagen ค่ะถ้าเราออกกำลังกายแล้วก็ออกผิดวิธีกินอาหารผิดวิธี collagen ในร่างกายของเรามันก็หายไปซึ่งตัวนี้นะคะขวัญก็ลองกินมาเองสักพักแล้วเนาะเพราะขวัญก็ชอบในความที่เขาไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีไขมันไขมันคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วที่สำคัญเลยคือถึงแม้เขาจะไม่มีรสชาติแบบสตรอเบอรี่หรือว่ามะนาวหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่แต่เขาทำให้การกินของเราไม่ได้ลำบากคือมันดีมากๆเพราะว่าชอบเลยอะคือปกติอะพอมันมีอะไรพวกนั้นมันปรุงแต่งต่างๆเข้ามามันส่งรสชาติหรืออะไรต่างๆมาแต่พอมันเป็นการกินที่เราแบบเพียวร้อยเปอร์เซ็นต์อะมันคือรับเต็มๆไงทุกคนนึกออกปะเออคือกินให้ดูด้วยเดี๋ยวจะหาว่ากินไม่จริงคือกินจริงๆชงแบบกินข้าวเสร็จก็คือชงดื่มเลยเพราะรู้สึกว่าแบบเออเป็นช่วงเวลาที่ ก็ร่างกายเอาไปใช้ได้อะไรอย่างนี้เนาะอย่างส่วนตัวเนี่ยนะปีนี้ขวัญต้องบอกว่าพออายุมันจะเข้าพอเข้าเลขสามเนี่ยนะทุกคนค่ะมันจะ เอ่อเขาว่ากันว่าหน้ามันจะแบบผิวเราจะสังเกตได้ชัดเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงจริงตอนแรกขวัญไม่เชื่อนะแล้วตอนนี้ก็ยังไม่เห็นจริงๆว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าตอนเด็กๆก่อนหน้านี้ขวัญดูแลตัวเองมาค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยคือถามว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะควรกิน collagen ได้คะหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะ เริ่มกินได้ตั้งแต่เลขสองอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถกินได้เลยเพราะว่าถ้าเรายิ่งดูแลให้มันดีเนี่ยมันก็จะช่วยชะลอให้ในวัยที่มันควรจะเหี่ยวควรจะแบบ อะไรแบบว่าหมดสภาพไปอ่ะมันก็จะช้าลงมันดีมากๆซึ่งตอนนี้ขวัญยังไม่ได้รู้สึกว่าตื่นมาแล้วหน้ายับเป็นเส้นๆอยู่ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยแล้วก็ยังรู้สึกว่าผิวมันดูเต่งตึงอยู่เพราะด้วยความที่เราเป็นคนที่ดูแลตัวเองตั้งแต่แบบเริ่มต้นแล้วก็มีความเสมอต้นเสมอปลายขวัญไม่ได้บอกนะคะว่าการกิน collagen เพียงแค่หนึ่งกระปุกแล้วจะเห็นผลแบบโหอยู่ได้อีกสิบปีทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ที่ความสม่ำเสมอค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเริ่มเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยไม่ต้องไปหาว่าแบบอุ้ยจะเอารสชาติอะไรดีนะต่างๆนานาคือตัวเนี้ยพอความที่มันไม่มีรสชาติอ่ะมันจะง่ายมากๆกับการที่เราจะเอาไป mix and match กับน้ำดื่มของเราสมูทตี้ถ้วยนี้ของเราหรืออะไรใดๆที่มันสามารถใส่ได้เอาไปใส่ได้ค่ะส่วนตัวเนี่ยบางทีอ่ะขวัญก็จะชอบเอาแบบเนี้ยนะตักอ่ะแล้วก็เอาไปใส่กับพวกสมูทตี้แล้วก็ปั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เหมือนกันแล้วแต่แต่ถ้าแบบวันไหนไม่ได้มีอารมณ์ในการทำสมูทตี้หรือสั่งสมูทตี้มากินก็ชงกับน้ำเปล่าธรรมดาทั่วไปละลายได้ทั้งแบบในน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องปกติละลายได้หมดเลยแล้วก็ละลายง่ายด้วยไม่เป็นก้อนนะคะคือแนะนำเลยส่วนผลลัพธ์ที่ได้จากการทาน collagen อย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นประจำนะคะทุกคนก็จะเห็นแล้วแหละว่าผิวมันจะดูฉ่ำขึ้นอันนี้ขวัญไม่ได้ลงรองพื้นเลยนะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็คือหน้าแบบสดๆของขวัญเลยว่าเนี่ยผิวมันจะดูเปล่งขึ้นดูเหมือนแบบมีน้ำมีนวลแต่ไม่ได้ดูอ้วนนะทุกคนนึกออกไหมคือมันมันมันไม่เหมือนกันนะมันจะดูแบบสดชื่นขึ้นคือออกกำลังกายแต่ยังดูสดชื่นขึ้นอยู่มันก็เป็นผลพวงที่ดีแล้วก็ในเรื่องของริ้วรอยต่างๆเนี่ยริ้วรอยเล็กๆเนี่ยมันก็จะช้าลงนะคะแล้วก็ถ้าใครที่แบบอายุเยอะแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็สามารถกินได้เขาก็จะช่วยชะลอให้แบบเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราอ่ะมันยังทำงานอยู่มันยังตื่นตัวอยู่นึกออกปะดีกว่าไม่มีอะไรเข้าไปดูแลเขาเลยเนี่ยให้ดูผิวชัดๆเงามากๆผิวตัวก็คือใสนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราต้องดูแลทั้งจากภายนอกแล้วก็ภายในค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้ดูให้ดีว่ามันดีต่อสุขภาพของเราจริงๆหรือเปล่าหรือว่าแค่กระแสเนาะอย่างตัวเนี้ยขวัญมั่นใจมากๆว่ามันดีเพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลแล้วมันไม่มีแป้งเลยก็เลยหยิบมาแล้วก็พูดให้ฟังแล้วกันว่าช่วงนี้กินอะไรแบบนี้อยู่จริงๆกินแบบของ Yoo collagen เนี่ยแหละ collagen pure ๆไปเลยไม่ต้องตกแต่งสีแสงอะไรทั้งนั้นคือ pure ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเห็นผลดีกว่าด้วยซ้ำนะคะก็ฝากเอาไว้แล้วกันแล้วก็อย่างที่สำคัญเลยนอกจากที่เราจะกิน collagen แล้วหรือกินวิตามินต่างๆเสริมเข้าไปแล้วเนี่ยหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เหมือนกันก็คืออาหารหลักของเราก็ต้องทานให้ครบห้าหมู่ด้วยนะไม่ใช่ว่าคือถ้าใครที่เป็นสายคีโตอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือโอเคขวัญอาจจะเข้าใจได้ว่าคุณก็มีในแนวทางในการลดน้ำหนักแบบนั้นแต่ถ้าส่วนตัวถ้าให้ขวัญแนะนำหรือว่าตามขวัญอยู่ขวัญอยากแนะนำให้กินแบบ low carb high fat นะคะ ก็คือกินข้าวอย่าขาดอย่าพร่องแป้งยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยห้ามขาดเลยไม่งั้นประจำเดือนคุณจะขาดแล้วระบบภายในคุณจะพังขวัญเคยประจำเดือนหายไปแล้วแบบ สองสาม เดือนเลยอย่างเงี้ยคือมันพังจริงๆ แล้วพอเราเจอ balance เจอทุกอย่างของตัวเองลองให้แล้วไงเพราะฉะนั้นก็คือ balance ตรงกลางไม่ต้องเสียเวลาไปลองกินแบบ low carb high fat แล้วก็วิตามินเสริมต่างๆที่มันดีต่อสุขภาพของเราจริงๆไม่ได้กินแล้วแบบยิ่งไปทำให้น้ำตาลระดับน้ำตาลในเลือดของเราเพิ่มมากขึ้นเรื่องง่ายๆค่ะทุกคนค่ะสิ่งพวกนี้ไม่ได้ได้กับใครเลยได้กับตัวเองล้วนๆถึงเราจะมีความรักอะไรก็แล้วแต่แฟนไม่ได้กับเราด้วยสิ่งที่เราได้คือตัวเราเองแล้วเขาก็จะภูมิใจในตัวเราด้วยที่เรารักตัวเองเนาะแล้วก็ถ้าเรารักตัวเองเป็นแล้วเราจะถ่ายทอดให้กับคนอื่นเหมือนที่ขวัญกำลังทำอยู่ทุกวันนี้ในการแชร์บอกต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนเพราะว่าขวัญอยากให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแบบดีจริงๆอ่ะเออเนาะอะไรที่มันดีก็อยากที่จะมาแชร์บอกต่อกันนะคะก็ฝากเอาไว้ละกันสำหรับ อี พี นี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไว้นะคะก็จะทำทริคต่างๆหรือว่าอยากให้ไปทดลองอะไรให้อย่างเงี้ยก็สามารถเมนพูดคุยกันได้นะคะเพื่อเป็นไอเดียแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ก็ฝากเอาไว้ละกันสำหรับ อี พี นี้เนาะลองกลับไปดู collagen ที่บ้านดูว่าเนี่ยมันดีแล้วหรือยังเนาะแล้วก็ลองเปิดใจให้กับ Yoo collagen ดูนะคะอันนี้เป็น collagen pure ๆที่แบบมงลงไปเลยทุกคน วันนี้ก็ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ อ๋อลืมบอกไปค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่คือซื้อสองแถมสี่ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเฉลี่ยต่อกระปุกแล้วคุ้มสุดๆเลยค่ะอย่าลืมไปซื้อมาลองทานกันดูนะคะ